ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PM น้อง Pim นะคะ วันนี้น้อง Pim ก็จะเดินทางไปหา พี่ชายกับพี่นายนะคะ ที่อยู่บนไร่พ่อนะคะ เราเนี่ยจะ เราตอนที่เขาบอกเนี่ยค่ะ เราจะไปทำให้เขากินนะคะ เราจะดูว่า เราไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมแต่หน้าตามนเป็นอย่างนี้นะ เราจากที่เราไปศึกษาหาข้อมูลมา เขาบอกชื่อลาปะตอนะคะ พี่เขาบอกอยากกินนะคะ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาพี่เขานะคะรอแต่ว่ารอฝนหยุดกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบเดินทางไปหาพี่ๆเขานะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ พี่ๆตอนนี้ก็ ฝนเนี่ยก็ตก ยังไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้น้อง Pim ก็เดินทางมาหาพี่พม่าสองคนนะคะ นี่ให้ดูอากาศโอ้โหพี่ๆฝนเนี่ยตกมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะรีบไปหา พี่ๆเขากัน ฝนเนี่ยก็ตก ตกหนักเลยนะพี่ๆไปเราจะรีบขึ้น ทำอะไรอะพี่
โอ้ยโยโอ้ยโยฮะ
โอ้พี่ๆดู ฝนหยดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งรอ
โยโยฮะ
ขึ้นไปก่อน
เราไม่ได้ ขึ้นมา
โอ้พี่ๆดูหลังคา เหมือนมันจะเริ่มรั่วแล้วนะ แล้วก็ เหมือนน้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากหลังคานะ
ตาละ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 
เออเดี๋ยวแล้วพี่อีกคนหนึ่งล่ะ
เออไปหาของปะ
เดี๋ยวหาของป่าเหรอ โอเคโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ย มันตกนะคะ นี่วันนี้หนูซื้อนี่มาด้วยใช่เปล่าที่พี่บอกอะ
อืม
ใช่เปล่า
เฮ้ยเก๋ๆเอาไป
ใช่ไหม
อืมอืมเอาไปนี่นี่
นี่ทุกคนที่พี่เขาบอกเราปะตอแล้วให้ดู
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ เราเนี่ยไปหาวิธีทำมาแล้วนะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆ
อ่ะ อยู่อยู่อยู่
ไปชมวิธีทำกันนะคะ
เออ
พี่เขาบอกว่าพี่เขาอยากจะทำเองนะ พี่จะทำเองเหรอ
อืมไปไป
ทุกคนนี่ส่วนผสมของเรานะคะ ก็มีมะนาว แล้วก็ต้องใช้น้ำมันพืชด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชูรสนะคะ เราเอามานะคะ นี่พี่ๆเขาจะทำให้เราดูนะอ่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาอยากทำแต่ว่าเราเนี่ยไปศึกษาวิธีทำมาแล้วนะคะแต่ว่า พี่ชายเขาบอกว่าเขาจะทำให้เรากินนะเขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ยทานฝีมือเขาบ้าง อยากจะให้พี่ๆดูวิธีทำนะคะ อ๋อมันจะเป็นถ้วยๆอย่างนี้นี่เอง
อืมเอามา
ใช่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  แล้วพี่นายเขาไปป่านานยัง
ยังไม่ค่อยนานเลย
ยังไม่นานหรอ
อืม
แล้วเมื่อไหร่เขาลงมา
มาพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
อืม
อ๋อเขาแล้วพี่ไม่ไปกับเขาหรอ
ไม่ได้ไป
ตอนนี้นะคะพี่นายเขาไม่อยู่นะพี่นายเขาเนี่ยขึ้นไปบนไร่พ่อนะคะน่าจะไปหา ของป่ามาไว้ทานนะคะ
ไปหา ไปหานี่ไปมา
อ๋อทุกคนนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะคะลาบาตอนี่ อ๋อมี เหมือนมีถั่วด้วยนะคะ อืม อันนี้คืออะไรเครื่องมันเหรอ
อืม สแควร์สแควร์
สแควร์
อืม
คืออะไรอ่ะ
สแควร์ นี่นี่อืมอืม
อ๋อ มันเป็นน้ำยาใช่ไหม
อืมอืม
น่าจะคล้ายๆยำเราไหมพี่ๆ นี่ให้ดู อันนี้เป็นเครื่องเทศของเขานะคะ
พม่านี่อร่อยนะ
พม่านี่อร่อยเหรอ
อืม
นี่
นี่ที่นี่นี่
เครื่องเทศเขาเนี่ยอร่อยมากเขาบอก แต่หน้าตามันดูแปลกๆนะพี่ๆหน้าตามันดูแปลกๆมันดูไม่น่ากินยังไงไม่รู้อะ แล้วอร่อยไหม
อืมสแควร์
อ๋อต้องใส่น้ำมันด้วย ใส่เยอะไหม น้ำมัน โอ้โหไม่เลี่ยนเหรอพี่
สแควร์
อร่อย
อืม
อืม อ๋อทุกคนส่วนผสมที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่ในถุงเลยนะคะ เราแค่ ใส่ชูรสเพิ่ม แล้วก็
ใส่ยายเศร้าใส่
น้ำมันเพิ่ม
นี่
แล้วก็ใส่มะนาว
นี่
แล้วก็กระเทียมด้วยอ๋อ
มันนำมาเสีย
หน้าตามันดูไม่น่ากินเลยนะพี่ แต่ Pim ก็อยากรู้เหมือนกันรสชาติมันเป็นไงเดี๋ยวเราจะลองชิมนะ เดี๋ยวรอพี่เขาทำเสร็จก่อน
ยิ่งหลังคาหนึ่งรั่วมันอยู่ไม่ได้เลยฝนตกชิบหายเลย
แล้วก็ เดี๋ยวมาทำให้ใหม่นะ
อืม
เดี๋ยวมาทำให้ใหม่เดี๋ยวอีกวันสองวันนะ
อืม
เห็น
กลางคืนก็ผีเลาะจัดเลยกลางคืนอะผีเยอะมาก
ผีเยอะมาก
ผีตะเคียน
ผีตะเคียน
ใช่
พี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวอีก2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวพี่เพชรเขาจะมานะ พี่เพชรเขาจะมา
อืมอืม
จัดการผีตะเคียนให้พี่อ๋อใส่กระเทียมด้วย โอเคพี่ๆนี่ วิธีทำของเขา
อืม
เนี่ยนะคะพี่ๆก็จะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ มีแค่นี้เหรอไม่ต้องใส่อะไร
ได้ ได้เอาพริกมาปะพริก
พริกเหรอ
และมะเขือ
ต้องใส่พริกด้วยเหรอ อ้าวหนูไม่รู้อ่ะหนูก็เลยไม่ได้เอาพริกมาน่ะ
มะเขือได้เอามามะเขือ
แล้วมะเขืออะไรอ่ะ
มะเขือแดงๆใช่
อ๋อมะเขือแดงๆมะเขือเทศเปล่า
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
สีแดงๆนะ เออหนูไม่รู้ว่าหนูไม่ได้เอามาให้อ่ะ
ไม่เป็นไร
หนูคิดว่าใช้แค่นี้แล้วถ้าไม่มีมะเขือแดงกับพริกจะอร่อยไหม
อร่อยเลยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ อ๋อ ทุกคนส่วนผสมเราเนี่ย ต้องมีพริกแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะคะ
เอ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน้ำมันเยอะอร่อย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่เลี่ยนเหรอพี่
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน เครื่องปูดี สักแกวมาสักแกว
อือหือพี่ดู ได้เป็นของชอบเขาจริงๆแหละ เนี่ยพี่เขาก็ทำเสร็จก็เก็บเลยนะคะ นี่พี่ๆเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาที่พี่เขายำ นี่เป็นแบบนี้นะ หน้าตาแปลกๆนะพี่
สักแกวนะสักแกวซะละ
ดูไม่น่ากินเลยนะคะพี่
เนี่ยซะซะซะเกะเกะสักแกว
ใช่เหรอลองให้กินเหรอ พี่เดี๋ยวเราจะลองกินนะ นี่พี่หน้าตามัน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายบอกว่ารสชาติมันเป็นไง ต้องกินกับกระเทียมเหรอ
อืมสักแกวกัน สักกบละสักกบละสักกบละ สักกบละ
อืม พี่ๆมันอร่อยดีนะเครื่องปรุงมันออกแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็มี เหมือนมันๆหน่อย แต่อย่างที่พี่เขาบอกว่าถ้ามี พริกน่าจะอร่อยด้วยนะคะพี่ ถ้ามีพริกน่าจะอร่อย โอเคโอเคอร่อยพี่กินเลย
อืม อืม อืมอืม
อร่อยเปล่า
อืมอืม
พี่เขากินอร่อยนะ อย่างว่านะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของพี่เขานะพี่เขาก็แบบ ชอบทานนะคะเหมือน เขาคงคิดถึงอาหารพื้นบ้านเขา เหมือนเราอย่างเงี้ย ถ้าเราไปอยู่ประเทศเขาเราก็คง อยากกินอาหารพื้นบ้านของหมู่บ้านตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ดูพี่เขากินแล้วมีความสุขนะดูเขากินแบบ ดูอร่อยมากเลยนะคะพี่ๆแต่ว่าน้อง Pim เนี่ยก็ กินเลยพี่กินเลย Pim ก็กินอร่อยนะแต่ว่า Pim เราซื้อไม้พี่เขานะคะ เราไม่อยากจะไป กินของพี่เขานะพี่เขานานๆพี่เขาได้กินทีนะแล้วอยู่ที่นู่นเราหาซื้อกินได้
มีพริกอร่อยเลยมีพริกอร่อย
อ๋อมีพริกอร่อยเลยใช่ไหม
สักวันมีพริก
เดี๋ยวเขาหน้าเดี๋ยว เขาหน้าเอามาให้นะ
อืม อยู่ที่สีสักวัน
หืม
อยู่ที่สีสักวัน
ฟังไม่ออกอะแปลว่าอะไรอะ
อยู่ที่สีสักวัน
เขาก็คงจะแปลเป็นไทยไม่ถูกหรอกมั้งน้อง Pim ก็ฟังไม่ออกอะ Pim ไม่รู้ว่าคืออะไร
มีพริกอร่อยมีพริก
อ๋อมีพริกอร่อย
อืม
เขาบอกถ้ามีพริกเนี่ยอร่อยมากเลยนะพี่ๆดูพี่เขากินแบบ
อืม
มันน่าจะเหมือนของเรานะพี่ๆเหมือนเราเนี่ยเราชอบกินส้มตำอย่างเงี้ย
อืม
บ้านเขาก็ชอบกินอย่างเงี้ย หน้าตามันดูแปลกๆนะ แต่รสชาตินี่ก็ใช้ได้นะพี่อร่อยนะถือว่าอร่อยนะ
อืม สักวัน
เขากินกับกระเทียมดูอร่อยมากเลยพี่ๆไม่เป็นไรพี่กินเลยพี่กินเลย
อืม
ดูเขากินน่าอร่อยมากเลยนะคะพี่
อืมอืมอืม
ๆกินเลยพี่กินเลย
อืม อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
กินเลยพี่กินเลย ไม่กินกินเลย เนี่ยพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะมีถั่ว แล้วก็ไอ้ผักที่มันเขียวๆนี่มันดูคล้ายๆกระเจี๊ยบเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่เราเรียกไม่ถูกนะแต่รสชาติมันก็ใช้ได้นะพี่อร่อย มันรวมๆแล้วอร่อย
เผ็ดเผ็ด
แล้วไม่มีพริกเผ็ดได้ไงอ๋อกินกระเทียม
อ่า
พี่เยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะได้ได้
อร่อยไหม
อืมอืม
พี่เขาชอบกินเนี่ย แล้วเห็นพี่ๆเขากินมีความสุขแล้วก็ดีใจนะพี่ๆที่เขาได้กินอาหารของตัวเองแล้วก็เขามาอยู่ที่เนี่ย
อืม
บางคนบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างความวุ่นวายให้น้อง Pim ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ก็ Pim ก็ยังไม่เห็นอะไรถ้าเดี๋ยว Pim จะปรึกษากับพี่แฟรงก์กันอีกทีว่าจะทำยังไง
สักว่าอืม
ถ้าเขามาอยู่แบบเนี้ยเขาจะไม่มีงานนะคะเราก็จะให้โดยให้อยู่ไล่เฝ้าไร่แล้วก็ถางพวกหญ้าแล้วก็
อืม
ทำความสะอาดไร่นะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะให้เขาทำแล้วก็เราจะได้เนี่ยหลังคาตรงนี้ที่รั่วใช่ไหมคะเดี๋ยวอีก
อืม
2-3 วันเดี๋ยวน้อง Pim กับพ่อเราจะมาถ่ายอัปเดตให้พี่ๆดูใหม่นะเดี๋ยวเราจะมาทำหลังคาใหม่พี่ๆเขานะพี่ๆเขาบอกว่าหลังคามันรั่วมันนอนไม่ได้นะคะยังก็เดี๋ยวเราจะทำกันต่อหลังคาขึ้นที่สูงกว่านี้นะคะแล้วก็จะเอามาเปลี่ยนสังกะสีใหม่นะคะพี่เพื่อกันไม่ให้ฝนตกอีกนะคะ
อืม
โอ้หมดแล้วพี่ๆหมดเกลี้ยงเลยนะคะเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
อร่อยไหม
อืมสักว่าอืม
พี่เขาน่าจะชอบกินนะแล้วถ้ามีแต่อันนี้นี่พี่กินอร่อยไหมสมมติไม่มีข้าวอ่ะพี่อยู่ได้ไหม
อืม
อยู่ได้เหรอพี่ชอบกินเหรอ
อืม สักว่าอืมอืมนี่ยายอืมอืม
เป็นไรอ่ะ
อืม
พี่ร้องทำไม
คิดถึงพ่อแม่
ฮะ
คิดถึงพ่อแม่
คิดถึงพ่อแม่
อืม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 
พี่อยู่เนี่ยพี่เขาก็ทานเสร็จก็บอกคิดถึงพ่อแม่
อื ม พ่อแม่ก็ทำให้กิน
พ่อแม่ทำให้กิน
อืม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 
น่าสงสารมากเลยค่ะพี่ๆเราเนี่ย
อื
ทำได้แค่ปลอบใจไม่เป็นไรพี่คิดซะว่าพ่อกับแม่พี่ไปสบายแล้ว
ม อืม
พ่อกับแม่พี่ก็ไม่ต้องทรมานแล้วไง
อืม
ไม่ต้องร้องแล้วอยู่กับพวกหนูเนี่ยเดี๋ยวพวกหนูจะดูแลพี่เองแล้วก็พี่ชายหนูอ่ะก็ดูแลพี่เองพวกพี่ไม่ต้องเครียดนะ
อืม
ตอนนี้ก็ฝนก็อยู่แล้วเดี๋ยวหนูก็จะกลับแล้วนะพี่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ
ปลายามัวแม่มัวมัว
อ๋อเดี๋ยวพี่บอกว่าอะไรอ่ะ Pim ก็ฟังไม่ออก
อืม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 
อ๋อให้รีบกลับเดี๋ยวฝนจะมาอีกเหรอ
อืมอืมมัวไหม
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว Pim มาใหม่นะ
อืม
นี่น้อง Pim เนี่ยเอาเสื้อผ้ามาให้พี่เขาเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ
อืมอืม
พี่เขาได้อาบน้ำแล้วนะคะก็เราก็ไม่ได้ถ่ายอัปเดตให้พี่ดูนะแต่ว่าเราเนี่ยขึ้นมาหาพี่เขาทุกวันนั่นแหละค่ะเช้าเย็นนั่นแหละค่ะ แต่มีบางวันที่เราไม่ว่างอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มานะ แต่ถ้าวันไหนน้อง Pim ไม่ได้มาเนี่ย พี่แฟรงก์ก็จะมา ถ้าวันไหนพี่แฟรงก์ไม่มาน้อง Pim ก็จะมานะคะแล้วจะสลับกันมานะ ก็เดี๋ยวหนูจะกลับแล้วนะ
อืมอืม
ก็แล้วเมื่อไหร่พี่นายเขาจะลงมา
มาพรุ่งนี้เช้า
มาพรุ่งนี้เช้าโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะมาเยี่ยมพี่เขาใหม่นะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเพราะตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วนะเดี๋ยวน้อง Pim ไม่รีบกลับนะเดี๋ยวฝนมันจะตกมากขึ้นก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ไม่ต้องร้องแล้วนะ
อืม
พี่ไม่ต้องคิดมากนะ
อืมอืม
พี่อยู่ที่นี่ทำตัวตามสบายเลยนะ
อืมอืม
โอเค หนูจะกลับแล้วนะ
เออก็คงฟังมัวไหม
นี่แดดออกแล้วไปพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทาง กลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มานี่เดี๋ยวเราเก็บเอง เดี๋ยวพี่ๆคะน้อง Pim ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ